สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน นี่คือข่าวทะลุไมค์ บุญรวีก็รับอาสา มาทั้งเจาะทั้งชัยทั้งขุดทั้งคุย ให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน ใจเย็นๆฟังแบบใจเย็นๆ ตอนนี้นิติสงครามกำลังจะเริ่มครับ กำลังจะเริ่มผมอุตส่าห์ไปขุดอุตส่าห์ไปเจาะ อุตส่าห์ไปใช้สว่าน เจาะลงไป มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น บรรดาน้องๆนักข่าวทั้งหลายเขาบอก ป๋า big surprise เร็วๆนี้ big surprise ผมถามว่า big surprise อะไรวะ เขาบอกว่า มีพรรคใหญ่สองพรรค ไปสู่การยุบพรรคที่ศาลรัฐธรรมนูญ เข้าไปแล้วพรรคหนึ่ง ยังเหลืออีกพรรคหนึ่ง ซึ่ง ไม่กี่วันแล้วอาจจะวันสองวันนี้ แล้วจะเป็น big surprise ซึ่งนึกไม่ถึง นิติสงครามกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ เราไปโทษกกตไม่ได้ถ้าคุณไม่ทำผิด ใครเขาจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรค อยู่ดีๆใครก็จะไปยื่นศาลคุณทำผิดทุกอย่างเอาเปรียบก็ทุกอย่างหรือเปล่า ในการให้ได้มาซึ่งจำนวนสส นี่ต้องมองตัวเองด้วยไม่ใช่มองคนอื่นเขา ไม่ใช่มองเขาคิดว่าเขาจะกลั่นแกล้งพรรคซีกประชาธิปไตย และคราวนี้ การที่ยื่นเสนอยุบพรรคเนี่ยผมได้ข่าวมาว่าไม่ใช่เฉพาะซีกประชาธิปไตยอย่างเดียว มันจะมีซีกอีกซีกหนึ่ง ซึ่ง เป็นซีกที่สืบทอดอำนาจเผด็จการ หรือซีก เรียกว่าที่เป็น ที่เป็นรัฐบาลรักษาการอยู่เวลานี้อนุรักษ์นิยมไง อนุรักษ์นิยมโดนด้วยเสรีนิยมโดนด้วยเขาบอกเฮ้ยห้าหกพรรคเลยเว้ย ห้าหกพรรค ซึ่งมันมีเรื่องร้องเรียนไปแล้วยกคำร้องไป ก็มีแล้วและยังที่ไม่ยกคำร้องอีกหลายพรรคด้วยกัน อย่างเช่นพรรคก้าวไกลนี่ไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วรอจะตะเลงเต็งตุ้มจะยุบวันไหนหรือจะไม่ยุบ นี่ผมพูดอย่างยุติธรรมที่สุดนะ เท่าที่เราดูการเมืองอยู่เวลานี้ คนที่เฝ้าดูการเมืองเขาเข้าใจ หลักฐานพยานต่างๆนะจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้อยากให้ยุบหรอกเพราะผมอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยอยากเห็นบ้านเมืองไปราบรื่นด้วยพรรคที่เป็นประชาธิปไตย แต่เผอิญเนี่ยคุณไปทำผิดจริงหรือเปล่า เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่คุณทำอะไรก็ได้จะผิดจะถูกชิบหายวายป่วงหมด ก็ต้องถูกอย่างเดียว ต้องถูกอย่างเดียวกูจะทำผิดก็ต้องถูก กูจะทำชั่วก็ต้องถูกกูจะไประรานชาวบ้านเขาก็ต้องถูกกูจะเอาอย่างนี้ นะกูจะเอาอย่างนี้กูอยากเป็นนายก กูจะทำผิดทำถูกไม่รู้หรอก อย่างนี้หรือเปล่าที่คิดกัน ผมไม่ได้ว่าใครครับผมบ่นขึ้นมาลอยๆเพราะกกต.เขาก็ต้องดู เขาก็ต้องดูไอ้ยกคำร้องก็ยกไปตั้งหลายเรื่องแล้วเพราะ มันไม่มีเหตุผลไม่มีหลักฐานพอเพียงเขาก็ยกไป หลายพรรคถูกฟ้องสิบกว่าเรื่องยี่สิบเรื่องเขายกไปหมดเหลืออีก สามสี่ เรื่องห้าเรื่องเขาก็หยิบเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่มีหลักฐานเพียงพอเพื่อจะส่งยุบพรรค เขาบอกคราวนี้มีตั้ง ห้าหก พรรคอ่ะแล้วก็จะทำให้เสร็จภายในไม่กี่วันนี่แหละครับ รวมทั้งเรื่องใบส้มใบแดงใบเหลืองอะไรก็แล้วแต่ ที่ โกงการเลือกตั้งกันเมื่อวันที่สิบสี่เดือนก่อน ตอนเลือกตั้ง มันเป็นเรื่องของผู้สื่อข่าวมันเป็นเรื่องของข่าวที่ผมต้องตามดูกันมันเป็นเรื่องของข่าวครับ ฉะนั้นน้องๆที่เป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ก็ดีทีวีก็ดีเขากระซิบข้างหูผม เขาไม่ได้พูดดังๆเขากระซิบงี้เลยเขาบอกเขาได้ข่าวมา คือพวกนี้เขาก็จะอยู่ที่กกต.ทุกวันเป็นผู้สื่อข่าวประจำกกต.ผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลผู้สื่อข่าวประจำสภาผู้แทนราษฎร เขาจะรู้อะไรก่อนเรา แต่บางทีเขาเอาไปขึ้นหัวพาดหัวไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะ สื่อเดี๋ยวนี้มันเลือกข้างไง มันเลือกข้าง ส่วนใหญ่จะเลือกข้างผู้ชนะ จะดีไม่ดีกูเชียร์ไปก่อนเพื่อเอายอดวิว แต่บุญรวีไม่ใช่คนอย่างนั้นไม่ใช่ทำอย่างนั้น ถามว่าผมเคยเชียร์เพื่อไทยไหมผมเชียร์ บางสิ่งทำดีผมก็สนับสนุน ยิ่งก้าวไกลยิ่งสนับสนุนเยอะแยะไปหมดแต่วันดีคืนดีผมวิจารณ์ ด้อมส้มโกรธผม โกรธผมเพราะผมมีเหตุผลของผมที่จะต้องวิพากษ์วิจารณ์ มีเหตุผลต้องวิพากษ์วิจารณ์อย่างเรื่องของ วันนี้มันเป็นยังไงครับ มันเป็นยังไง เป็นยังไงหมายความว่าไงหมายความว่า หมายความว่า คุณพิธาจะมีโอกาสเข้าได้ไปโหวต เลือกนายกครั้งที่สองหรือไม่ เปิดสภาวันนี้ท่านก็เห็นอยู่ มันจะต้องเถียงกันถกกัน ผมมาพูดที่นี่เช้ามืดผมยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแต่ผมมั่นใจว่ามันจะต้องถกเถียงกันครั้งยิ่งใหญ่บางคนบอกเฮ้ยไม่ได้ การโหวตพิธาเหมือนญัตติ นะเป็นญัตติแรกคว่ำไปก็ต้องรอสมัยประชุมใหม่จะเอาขึ้นครั้งที่สองไม่ได้ หลายคนบอกเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่ญัตติ จะเอาสักสิบครั้งยี่สิบครั้งก็ได้อันนั้นคุณก็เถียงกันไป เถียงกันไปว่ากันไป นะจะมีการยกมือโหวตกันก็ได้ว่าจะเอาเข้าหรือไม่เข้า นี่เป็นเรื่องที่ระทึกที่เราต้องดูวันนี้ว่า ถ้าสมมุติว่าพิธาได้รับการ เข้าสู่ขบวนการให้ สมาชิกรัฐสภาโหวตในวันนี้ เขาจะได้เสียงสสเขาจะได้เสียง ที่มาเลือกคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเกินกึ่งหนึ่งของ เจ็ดร้อยห้าสิบหรือไม่ หมายความว่าเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงหรือไม่ ถ้าไม่เกินก็คว่ำอีกกลางสภา แล้วถ้าเขาโหวตไม่ได้ เขาจะเอาคุณเศรษฐาเข้าไป โหวตแทนหรือไม่เพราะพรรคก้าวไกลมีแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียว ก็อย่างที่รู้กันอยู่ แต่ถ้าเอาคุณเศรษฐา คุณเศรษฐาก็มาสำโอดสำออย บอกว่าไม่พร้อมที่จะเป็นแคนดิเดตนายกขอเคลียร์แปดพรรค ร่วมกันก่อน แล้วก็พร้อมที่จะทำมติของกรรมการทำตามมติของกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย แต่ก็รับว่า ทำยังไงก็ทัวร์ก็ลง เพราะเขาไม่ให้แยกจากกันนะให้มัดข้าวต้มกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย ทีนี้คุณเศรษฐาก็เกรงใจเกรงใจก้าวไกลจะถีบทิ้งก็กระไรอยู่ทั้งๆที่อีกหลายคนพยายามถีบ พยายามถีบ คืออ่านบริบท จากการสัมภาษณ์ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคไม่ว่าจะเป็นรองหัวหน้าพรรคอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าเวลานี้ประชาชนเดือดร้อนอยากได้รับการช่วยเหลือ นะมันเป็นวาระประเทศ มันเป็นวาระของชาติบ้านเมืองไม่ใช่วาระของ พรรคก้าวไกลอย่างเดียวที่คุณจะเอาแต่ เอาแต่พรรคตัวเองว่าเฮ้ยต้องโหวตนายกก่อนครั้งที่สองครั้งที่สามต้องโหวตให้ได้นะต้องเอามาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองปิดสวิตช์สวให้ได้ซึ่งเขาทำกันมาแล้ว หกเจ็ด ครั้งนะ ทำมาแล้ว หกเจ็ด ครั้งในสมัยที่แล้ว มันก็ไม่ผ่าน ก็ไอ้หกสิบสี่เสียงยังไม่ได้เลยจะไปเอาแปดสิบสี่เสียงแปดสิบ แปดสิบสี่เสียงได้ไงใช่ไหมเขาก็คิดอย่างนี้เขาก็ว่ากันอย่างนี้ แล้วฉะนั้นก้าวไกลเขาก็เกาะเป็นปลิงเลยเขาไม่ยอมไปไหนอ่ะ เขาไม่ยอมไปไหนแล้วทำไง สมมุติว่าถ้าเข็นเศรษฐาขึ้นวันนี้ เศรษฐาก็เหมือนกัน จะผ่านหรือเปล่าสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง จะผ่านหรือเปล่า ผมฟังคุณภูมิธรรม ออกมาระบุถึงการโหวตนายก ที่มีการทก ท้วงติงกันกรณีพรรคก้าวไกล ในการเสนอแก้ไขมาตรารัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองเพื่อปิดสวิตช์สวไม่ให้ร่วมโหวตนายก มันเป็นการเปิดวาระใหม่ของพรรคก้าวไกลนอกเหนือจาก เอ็ม โอ ยู ที่เซ็นกันไว้แปดพรรค คุณภูมิธรรมซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรค เพื่อไทยบอกว่า เราควรจะเอาวาระประเทศและวาระประชาชนเป็นหลัก นั่นก็คือในการจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด เพราะพี่น้องประชาชนเดือดร้อน เพื่อไทยเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่อยากจะพลิกขั้วไปตั้งรัฐบาลกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่ม อนุรักษ์นิยม เขาไม่อยากจะพลิกขั้วจากประชาธิปไตยไปอยู่อนุรักษ์นิยม เพราะมันเสียหาย มันเสียหาย เขาก็อยากจะเกาะกันอยู่อย่างนี้กอดกันอยู่อย่างนี้จะเป็นรัฐบาลหรือไม่เป็นอะไรก็เกาะกันอยู่อย่างนี้ เพราะยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ เรื่องยุบพรรค ซึ่งเขาชงไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นว่า หลายคนทางพรรคบอกโอ้ยไม่มีแล้วเขาเปิดไฟเขียวแล้ว <laughs> ไฟเขียวก็ผีอะไรล่ะครับ ตามดูก็แล้วกัน นี่ผมพูดฟันธงไว้วันนี้นะสองพรรคใหญ่จะไปเจอด่านยุบพรรค ทีนี้มาฟังคุณภูมิธรรมนิดหนึ่ง คุณภูมิธรรมบอกว่าณวันนี้ ห่วงโรคแทรกซ้อนจากรัฐบาล นะที่จะจัดตั้ง นะว่ามันอาจจะมีโรคแทรกซ้อนในวันนี้ ห่วงใครครับห่วงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงและสวอีกสองร้อยห้าสิบเสียง ถึงจะเป็นเสียงข้างน้อย แต่เขาด้านหน้าเอ้ยด้านหน้าด้านตั้งรัฐบาลได้เลย นะ เมื่อเขาตั้งรัฐบาลได้วันนี้ เราก็จะอยู่กับลุงไปอีกสี่ปีนี่ออกมาขู่เลย เรื่องการแจกกล้วย เรื่องงูเห่า ถามว่าเคยเกิดขึ้นไหมมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นคนอย่างคุณภูมิธรรมซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรค เขาก็บอกว่าเรื่องนี้เราต้องระวัง เราต้องระวังเพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วมันจะเกิดอีกไม่ได้เหรอ เงินทองน่ะมันเป็นของบาดใจ โยนไปสักคนละร้อยล้านคนละห้าสิบล้าน กระดิกกระดิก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 เข้ามาแล้วครับ นี่คือการเมืองย่ำเท้าอยู่กับที่มันไม่ไปไหน พี่น้องประชาชนถึงจนชิบหายวายป่วง เพราะอะไรเพราะพวกคุณนี่เห็นแก่ตัวกัน เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ฉันจะต้องตั้งรัฐบาลฉันจะต้องนั่นต้องนี่นะอีกฝ่ายนึงก็จะชิงกันตั้ง ชิงแน่นอน เขาก็ไม่ยอมสูญเสียอะไรเหมือนกัน แต่เขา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 นิ่งเงียบไว้เพื่อรอจังหวะอย่างนี้น่ากลัว อย่างนี้น่ากลัวครับนิ่งเงียบเพราะรอจังหวะ แต่ถ้าวันนี้ เขาเอาคุณ เขาเอาคุณ พิธาขึ้นไปโหวตได้ คุณก็โหวตไปคนเดียว หรือว่าโหวตไม่ได้วันนี้คุณพิธาโหวตไม่ได้เพราะมันผิดกฎหมาย เขาก็จะเอาคุณเศรษฐาขึ้นไปโหวต เมื่อขึ้นไปโหวตยังมีก้าวไกลกอดคอกันอยู่ ก็ไม่มีทางที่จะไต่บันได ไม่มีทางจะไต่บันไดสวรรค์ได้ครับ ฉะนั้น เรื่องอย่างนี้คนที่เขาเป็นพรรคการเมืองนักการเมืองเขาต้องคิด แล้วยิ่งวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ผมขึ้นหัวว่าเสาวภาแตก บอกว่าเสาวภาแตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วมีการทาบทามกัน แต่เขาไปรับกันที่ไหนใครจะไปรู้ล่ะ นะเขาจะไปจอดรถรถรับเขาไม่มีการโอนเงินอยู่แล้วพวกนี้ งูเห่าไม่รับเงินสดครับ เขาไม่รับเงินสดงูเห่า เขาไม่รับเงินสดต้องใส่กระสอบไป ล้านหนึ่งก็หนึ่งกิโล ร้อยล้านก็ร้อยกิโล กระสอบหนึ่งคุณก็ใส่ได้พอดีร้อยกิโล กระสอบหนึ่งไปโยนไว้ท้ายรถตรงไหนก็ได้นัดแนะกัน เขาก็ทำอย่างนี้กันมานานแล้วครับ เขาไม่โง่หรอกที่จะไปโอนเงินให้จับได้ นี่ ฉะนั้นข่าวลือในเรื่องงูเห่าเนี่ย มันมีมา ไม่ว่าจะเป็นการโหวตประธานสภาเมื่อคราวที่แล้วก็มีมา การโหวตนายกรอบแรกก็มีมามีการปูดว่าจะซื้องูเห่าหกสิบตัว ตัวละร้อยล้าน ใช้เงินกว่า หกพัน ล้านแค่นั้นเองแล้วก็ยึดครองประเทศไป นี่คือเรื่องจริงครับ ใช้เงินแค่นี้แต่เขาดูท่าทางแล้วไม่ต้องใช้เงินซื้อเพราะยังไงพิธาก็คว่ำครั้งแรกก็คว่ำจริงๆเขาเลยไม่ต้องใช้เงินซื้อ แต่ถ้าเอาเศรษฐามาสู้ เขาอาจจะต้องใช้เงิน การใช้เงินอาจจะใช้ทั้งสองฝั่งก็ได้ จะใช้ทั้งสองฝั่งก็ได้ครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็มีข่าวลือแม้กระทั่ง ลือกันเนี่ย แต่ก็มีหลายคนในซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงซึ่งเป็นรักษาการรัฐบาลเนี่ยออกมาปฏิเสธครับ ออกมาปฏิเสธอย่างเสี่ยหนูคุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นักข่าวไปถาม อีก็บอกว่าการซื้องูเห่าเนี่ย ต้องใช้เงินตัวละร้อยล้านบาท ต้องใช้ถึงหกสิบตัวนะ หมายความว่าไง ซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงซึ่งเป็นซีกรัฐบาลรักษาการอยู่ตอนนี้ ต้องใช้อีกหกสิบสามตัวงูเห่าหกสิบสามตัว รวมกันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดก็เป็นสองร้อยห้าสิบเอ็ดกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรพอดีพอดี ส่วนอีกซีกหนึ่ง ที่จะเสนอคุณพิธาหรือจะเสนอคุณเศรษฐา เสียงมันมีอยู่ตอนนี้สองร้อยยี่สิบสี่ แต่สองร้อยยี่สิบสี่สวสิบสามคนเนี่ยเขาจะโหวตเหมือนเก่าหรือเปล่า เออตรงนี้น่าคิด เอาจริงๆแล้วต้องการเสียงอีกห้าสิบเอ็ดเสียง ห้าสิบเอ็ดเสียง เสียงละร้อยล้านใช้เงินเท่าไหร่ มันก็ต้องมี มันก็ต้องมี เรียกว่าการใช้จ่ายที่สูงขึ้น นี่ในทางลึกทางลับนะครับ ในทางลึกทางลับ คุณอนุทินซึ่งเคยเป็นเจ้าของฟาร์มงูเห่า ก็บอกผมไม่เอาด้วย ถึงจะเอาไปก็ไม่มีประโยชน์ตัวละร้อยล้าน มันก็จะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ในขณะที่แกนนำพรรคต่างๆอย่างเช่นพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนาต่างก็ปฏิเสธที่จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ทีนี้มาดูพรรคพลังประชารัฐ การประชุมเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว ก็ออกมายืนยันว่าจะไม่เสนอผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยใช้เสียงข้างน้อยอย่างเด็ดขาด เขาพูดอย่างนี้นะ แต่วันนี้จะเป็นยังไงผมยังไม่รู้เพราะผมนั่งพูดตรงนี้แต่เช้ามืด ทีนี้การ จับเสียงของขั้วรัฐบาลปัจจุบัน หลายพรรคก็บอกไม่เอาด้วยกับเสียงข้างน้อย ถ้าหากจะมีงูเห่าหรือเสาวภาแตก ซึ่งจะมีการแตกข้ามขั้วมาเติมเสียงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงให้เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง ก็จะมีโอกาสเสนอแคนดิเดตนายกมาแข่ง นะ ซึ่ง ชื่อนายกที่จะมาแข่ง ซึ่งเขาต้องมั่นใจว่าเขาจะได้เสียงมาเติมอีกหกสิบสามเสียงถึงจะได้สองร้อยห้าสิบเอ็ด ฉะนั้นคนที่จะมาแข่ง มันก็มีทั้งสองลุง นี่ผมเดาเอาก่อนนะ ซึ่ง กิเลสตัณหาเนี่ยมันมีด้วยกันทั้งนั้นตราบใดที่ประยุทธ์ ยังไม่บวชตราบใดที่ประวิตรยังไม่บวช กิเลสตัณหามันตัดไม่ได้หรอกโยมเอ้ย ฟังอาตมาพูด ไม่มีใครตัดได้บอกโอ้ยผมไม่เล่นแล้วลอตเตอรี่ไม่เคยถูกสักงวด พอถึงเวลาใกล้วันที่หนึ่งวันที่สิบหกก็แอบไปซื้อมาจนได้ นี่กิเลสตัณหาของคน เคยเป็นนายกเคยเป็นรองนายกเคยมีอำนาจแล้วจะกลับไปอยู่บ้านเล่นตุ๊กตากับลูกกับหลาน มันเป็นไปได้ไหม ไม่มีใครเชื่อหรอกผมเองก็ไม่เชื่อ ฉะนั้น แน่นอนแต่มันจะถึงวันที่จะเกิดขึ้นวันไหนหรือจะรอให้ศาลรัฐธรรมนูญเขายุบพรรคใหญ่สองพรรคก่อนและจะมีพรรคเล็กมาอีกประมาณ สามสี่ พรรครวมเขาบอกรวมถึงหกพรรคเลยนะ ที่จะเข้าสู่กระบวนการเรื่องนี้ พรรคที่เกี่ยวข้องกับปัตตานีก็ต้องเจอเรื่องคดีความมั่นคง อ่านี่พรรคที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงินให้กับพรรคเล็กๆช่วงที่ตะล้มคุณประยุทธ์ นะแล้วก็คุณแป้งเขาโอนไปให้ ตอนหลังย้ายพรรคไปอยู่ที่อื่นแล้วก็แฉออกมาว่า มึงไม่มึงไม่ได้ช่วยยกมือล้มประยุทธ์ ใบเสร็จรับเงินโอนเงินอันนี้มันถูกโอนเข้าไป ในบัญชีแล้วก็ออกมาแฉ แฉทางโซเชียลครับกกต.เขาเก็บไว้หมดละ พวกนี้มันผิดกฎหมายพรรคการเมืองก็จะไปสู่การยุบพรรค เหมือนของคุณอนุทิน คุณชูวิทย์ไปร้องเรียนหลักฐานพร้อม ก็ต้องเจอการยุบพรรค เรื่องของพรรคเพื่อไทย การครอบงำโดยคุณโทนี่ ก็เจอการยุบพรรค เจอการยุบพรรค ก้าวไกล ก็มีเรื่องของ หุ้นสื่อ และก็เรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเขาเคยวินิจฉัยไว้แล้ว ว่าใครเข้าไปยุ่งไปแตะไปต้องไปทำนู่นทำนี่ถือว่า เป็นการทำลายความมั่นคงบ่อนแซะสถาบัน เรื่องอย่างนี้ถามเลยถามใจคุณเองหรือถามสังคมมันจะรอดไหม เมื่อมันไม่รอดจะทำไงจะปลุกคนลงถนน เพื่อให้คนลงถนนเยอะๆจะเอาชนะกฎหมายพวกนี้มันจะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ก็ทำเลย ทำไปเลยแล้วก็อยากจะรู้ว่ามีสักเท่าไหร่ นะ บ้านเมืองมันมันมันไม่มีขื่อมีแปรก็ให้มันไม่มีขื่อมีแปร ฉะนั้นผมยังมั่นใจว่าบ้านเมืองนี้ยังมีขื่อมีแปร เพราะกฎหมายเขายังมีเขาทำผิดกฎหมายหรือเปล่า ถ้าทำไม่ผิด ทำไม่ผิดก็ไม่สามารถจะยุบได้แต่ถ้าทำผิดขึ้นมาจริงๆอ่ะ ดูข้อกฎหมายศาลรัฐธรรมนูญเขาจะอ่านเหตุอ่านผลให้ฟัง นะถ้ายอมรับได้ว่าเฮ้ยมันผิดจริงๆก็ต้องยอมรับผิด นี่ผมพูดอย่างเป็นกลางที่สุดนะ ไม่ได้ต้องมาเข้าข้างศาลรัฐธรรมนูญมาเข้าข้างกกตหรือมาเข้าข้างใครทั้งนั้นดูตามตัวบทกฎหมายแล้วดูตัวเองว่าเราทำผิดหรือเปล่า มีเรื่องเยอะแยะหมดที่เราจะต้องทำผิด เราเป็นพรรคการเมือง ผมก็เป็นหัวหน้าพรรคการเมือง ผมอยากจะเอาชนะผมก็ไปซื้อเสียง เอาเงินสีเทามาผมไปซื้อเสียงนี่ผิดไหมผิดผิดแต่ผมไม่ทำไง หลายคนบอกมึงไม่ทำก็ตกเขาซื้อกันทั้งบ้านทั้งเมืองตกก็ตกสิวะ ทำไมล่ะผมจะต้องไปเป็นทำไมล่ะ เป็นอย่างไม่บริสุทธิ์ผมจะเป็นทำไม เป็นด้วยการซื้อเสียงคนอย่างผมไม่เอาเว้ย นี่ผมพูดชัดเจนชัดถ้อยชัดคำว่าผมไม่ต้องการได้อะไรมาโดยวิธีการฉ้อฉลหรือโดยวิธีการโกหกตอแหลประชาชน จะยุบจะเลิกพรรคจะไม่ทำก็ไม่ทำ แต่จะไม่มีวันที่จะมาทำอย่างนั้นไม่อยากเลี้ยวเข้ามาคุยเรื่องตัวเองแต่อยากจะคุยให้ฟังว่ากฎหมายมันต้องเป็นกฎหมายกฎหมายมันต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณทำผิดต้องยอมรับคุณไม่ผิด แน่นอนใครเขาจะไปลงโทษ ฉะนั้นบริบทวันนี้เราจะดูว่าในสภาเป็นยังไงคุณพิธาจะได้รับการโหวตไหมหรือเขาจะไม่ให้โหวตเมื่อเขาไม่ให้โหวตจะเอาคุณเศรษฐาขึ้นไหมและคุณเศรษฐาโหวตแล้วจะเอายังไงหรือจะเลื่อนไปวันอื่น แต่สิ่งที่มาพูดวันนี้เป็นไฮไลท์ก็คือจะเป็น big surprise ในเร็วๆนี้ คือการยุบพรรคการเมืองใหญ่สองพรรค มันก็จะทำให้ตำแหน่งนายกของใครต่อใครสองสามคนฝันค้างนี่คือนิติสงครามที่กำลังจะเริ่ม เราตามดูกันต่อไปครับ อ่ะก็ว่ากัน นะเรื่องงูนบ้างเรื่องนี้แล้วก็เลี้ยวเข้ามาที่เบต้ากลูแคน นี่ครับตำรามันชัดเจน ชัดเจนมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยหลายแห่งเช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียวอชิงตันลุยส์วิน นะเป็นคณะแพทยศาสตร์ที่เขาได้วิจัยว่าเบต้ากลูแคนเนี่ย มันมีสรรพคุณคือหมายความว่าในตำราเขาใช้ว่าป้องกันและรักษา ป้องกันและรักษา ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้บันทึกไว้ในหนังสือเบต้ากลูแคน ชื่อหนังสือนี่เลยครับเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่าย ผมก็ไปซื้อมาอ่าน นะเพราะผม ผมศึกษาเรื่องเบต้ากลูแคนมาเป็นสิบกว่าปีแล้วประมาณสิบห้าปีตั้งแต่ กลับไปอเมริกาก็ไปซื้อกลับมากินขวดละ สี่พัน บาท ขวดละ สี่พัน บาทนะร้อยกว่าเหรียญนะ ผมเห็นว่าโอ้โหมันแพงอย่างนี้เรามาขายในประเทศไทยได้ยังไง นะและต้องเป็นเบต้ากลูแคนสกัดจากยีสต์ขนมปังนี่ซึ่งมันดีที่สุด ผลสุดท้ายบอกเอางี้คุยกับโรงงานเขาบอกผมไม่ซื้ออย่างนี้หรอกผมซื้อเป็นเป็นวัตถุดิบมา เป็นวัตถุดิบมา แล้ว ขออนุญาตออย และจ้างโรงงาน ที่เป็นระดับ จี เอ็ม พี หมายความเป็นโรงงานมาตรฐานที่เขาผลิตยาส่งออกต่างประเทศในประเทศไทยผมบอกผลิตให้ดีใส่แคปซูลอย่างดี นะขวดบรรจุหกสิบเม็ดหนึ่งขวดเหมือนกันในซื้อจากในสหรัฐอเมริกาขวดละ สี่พัน กว่า แต่เราขายไม่ถึงครึ่งหนึ่งของ สี่พัน นะครับ มันประหยัดไปเยอะครับ ผมถึงบอกอะโอกาสของพวกเรานะมีแล้ว มีแล้วครับ ไอ้เบต้ากลูแคนน่ะมันเป็นสารอาหารมหัศจรรย์ นะคุณสมบัติมหัศจรรย์สามารถกระตุ้นระบบภูมิต้านทานของร่างกาย และใช้ป้องกันเชื้อ จากจุลชีพต่างๆเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตและยังมีคุณสมบัติอื่นๆคือมีสรรพคุณป้องกันรักษาโรคมะเร็งถ้าร่างกายได้รับเบต้ากลูแคนเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่จะถูกกระตุ้นให้มีความสามารถสังเกตเห็นเชื้อมะเร็งและเข้าไปทำลายเชื้อมะเร็งอย่างในตำราเล่มนี้หน้าปกเขาเขียนไว้เลยมะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือด นะเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์นี่คุณสมบัติของเบต้ากลูแคน แต่เวลาเราจะโฆษณาสินค้าของผมขออนุญาตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เสริมอาหารเราไปโฆษณาอย่างนี้ไม่ได้ เราก็ต้องไปขออนุญาตใบโฆษณาอีกอันหนึ่ง นะสินค้าเบต้าวันเนี่ยหน้าจอหมายเลขโทรศัพท์เรามีใบออยแล้วเราต้องไปขอใบอนุญาตโฆษณา ซึ่งใบอนุญาตโฆษณาเขาก็บอกว่า เบต้าวัน จากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามินซีผสมคิวเทนแค่นี้เองครับ โฆษณาได้แค่นี้เอง นะนี่ก็ว่ากันตามตำราว่ากันตามข้อเท็จจริง ก็เอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังสนใจตอนนี้โปรเหมือนเดิมซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด นะก็ส่งกันทุกวันนะครับ ส่งกันทุกวันสำหรับท่านที่สั่งซื้อเบต้าวันหมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอนะครับหน้าจอนะมีหมายเลขโทรศัพท์นี่ที่ท่านกำลังชมรายการข่าวทะลุไมค์ทาง YouTube หลายท่านที่ฟังจากสถานีวิทยุเดี๋ยวเขาจะมีสปอตมีโฆษณาเป็นเสียงแถมให้นะครับตอนท้ายๆเตรียมจดไว้ อ่ะวันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่แล้ววันนี้เรามาดูการเมืองกัน วันนี้มันคึกจริงๆครับ ทุกคนจดจ้องไปที่รัฐสภาครับแล้วตามดูกันว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะได้เป็นนายกคนที่สามสิบหรือไม่ ให้กำลังใจครับนี่พูดจากใจจริงให้กำลังใจอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศไปในทางที่ดีอยากเห็นคนรุ่นใหม่อยากเห็นประชาธิปไตยไปสู่ชัยชนะ ไปสู่ชัยชนะเบื่อของเก่าแล้วครับ มีลุงไม่มีเราครับอ้าวเราก็ว่ากันไปขอบพระคุณนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ